ชาวทั่วเอเชียสะดุ้งกันทั้งวงการกีฬา เมื่อศึกแบดมินตันชิงแชมป์เอเชียในปีนี้กลายเป็นเวทีแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ เมื่อทีมนักตบลูกขนไก่ไทยโชว์ฟอร์มสุดร้อนแรง ตบชนะทุกชาติจากเอเชียไล่ตั้งแต่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนอินโดนีเซีย อินเดียมาเลเซียไปจนถึงไต้หวันจนสามารถทะลุเข้าชิงและคว้าแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ชนิดที่ทั่วเอเชียต้องอึ้งไปตามๆกันเสียงปรบมือและความตกตะลึงจากแฟนกีฬาในหลายประเทศดังกระหึ่มโลกออนไลน์โดยเฉพาะคอมเมนต์จากแฟนแบดมินตันต่างชาติที่ต่างยกนิ้วให้กับฝีมือของนักกีฬาไทยที่พัฒนาออย่างก้าวกระโดด และมีทั้งพลังความแม่นยำและหัวใจนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้แม้แต่วินาทีเดียว ศึกครั้งนี้ถือเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของทีมชาติไทย หลังจากที่ในปีที่แล้วต้องพลาดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย แต่ในปีนี้ทุกคนกลับมาด้วยความมุ่งมั่นเต็มร้อย ไม่ว่าจะเป็นประเภทเดี่ยวหรือคู่ทั้งชายและหญิงทุกคนเล่นด้วยใจและพลังศรัทธาในธงไตรรงค์ ความมุ่งมั่นของนักกีฬาทุกคนสะท้อนออกมาในทุกลูกตบ ทุกการเคลื่อนไหวทุกการรับลูกที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ พวกเขาแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่ผู้ท้าชิงอีกต่อไป แต่เป็นมหาอำนาจแห่งวงการแบดมินตันเอเชียที่แท้จริง แฟนชาวไทยทั่วประเทศต่างพากันติดจอรับชมอย่างใจจดใจจ่อเสียงเฮดังขึ้นทุกครั้งที่นักกีฬาไทยทำแต้มสำคัญได้ โดยเฉพาะในแมตช์รอบรองชนะเลิศที่ไทยต้องเจอกับจีน ซึ่งถือเป็นคู่แข่งตัวฉกาจที่ขึ้นชื่อเรื่องระบบการฝึกซ้อมและเทคนิคที่แข็งแกร่ง แต่ในครั้งนี้ไทยกลับเล่นได้อย่างเหนือชั้น ทั้งเกมรุกและเกมรับนักตบสาวไทยใช้ความเร็วและการอ่านเกมที่แม่นยำบีบให้ฝ่ายจีนเล่นพลาดบ่อยครั้ง จนผู้บรรยายชาวจีนถึงกับพูดออกอากาศว่านี่คือไทยในเวอร์ชั่นใหม่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ขณะที่ในประเภทชายเดี่ยวนักตบหนุ่มไทยก็สร้างความประทับใจไม่แพ้กัน ด้วยการพลิกสถานการณ์จากที่ตามอยู่ในเซตแรก กลับมาตีเสมอและเฉือนชนะในเซตสุดท้ายแบบลุ้นกันจนนาทีสุดท้าย แฟนต่างชาติหลายคนถึงกับเข้าไปคอมเมนต์ในเพจของสหพันธ์แบดมินตันว่าไทยเล่นด้วยใจจริงๆเหมือนพวกเขามีไฟในดวงตาทุกครั้งที่เข้าสนามบางคอมเมนต์จากแฟนญี่ปุ่นก็ชื่นชมว่าพวกเขาไม่ได้มีแค่พละกำลังแต่มีจิตวิญญาณของนักสู้ที่คู่ควรกับคำว่าแชมป์ ในประเภทคู่ผสมที่เป็นไฮไลท์ของรายการ คู่นักแบดไทยที่ถูกขนานนามว่าคู่ทองคำแห่งเอเชียก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังพวกเขาโชว์การเล่นที่ผสมผสานระหว่างพลังความเข้าใจและเทคนิคอันยอดเยี่ยมทุกจังหวะการตีลูกเต็มไปด้วยความมั่นใจและสื่อสารกันอย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้คู่ต่อสู้จากเกาหลีใต้ไม่สามารถตั้งเกมได้เลยแม้แต่นิดเดียว เสียงเชียร์จากแฟนชาวไทยที่เดินทางไปให้กำลังใจในสนามถึงต่างแดนดังกระหึ่ม จนบรรยากาศเหมือนสนามอยู่ในประเทศไทย ความรู้สึกแห่งความภาคภูมิใจแผ่ซ่านไปทั่วทั้งสนามเมื่อคู่ไทยปิดแมตช์ได้ในเวลาอันสั้น หลังจากเกมจบลงสื่อหลายสำนักจากทั่วเอเชียพร้อมใจกันลงข่าว ทีมไทยผงาดครองบัลลังก์เอเชีย พร้อมภาพของนักกีฬาไทยชูธงชาติด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ สื่อจากเกาหลีใต้ถึงกับยกย่องว่า ทีมไทยในตอนนี้คือแรงบันดาลใจของวงการกีฬาเอเชีย ส่วนสื่อจากอินโดนีเซียก็เขียนว่า ไม่มีใครคิดว่าไทยจะสามารถตบทุกชาติและคว้าแชมป์ได้ในปีเดียว แต่นี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดจากความมุ่งมั่นและการทำงานหนัก ในโลกออนไลน์แฟนชาวต่างชาติต่างหลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม โดยมีทั้งความทึ่งความยินดีและการยอมรับในศักยภาพของทีมไทยอย่างเต็มหัวใจ มีคอมเมนต์จากแฟนมาเลเซียคนหนึ่งเขียนว่า ผมดูเกมของไทยทุกนัดพวกเขาเล่นด้วยความสุขสนุกและจริงจังนั่นแหละคือเคล็ดลับขององค์การเป็นแชมป์ แฟนชาวญี่ปุ่นอีกคนเสริมว่า ไทยมีสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ นุ่มนวลแต่เด็ดขาดเหมือนศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทยผสมในสนามแบดมินตัน ขณะที่แฟนชาวจีนบางส่วนก็ออกมายอมรับว่า ทีมไทยพัฒนาเร็วมากเราคงต้องกลับไปฝึกให้หนักกว่านี้ถ้าจะกลับมาเอาคืนในปีหน้า สิ่งที่ทำให้ชัยชนะครั้งนี้มีคุณค่ามากกว่าถ้วยรางวัล คือจิตใจและความสามัคคีของนักกีฬาไทย ทั้งโค้ชทีมงานและแฟนคลับที่รวมพลังกันอย่างแน่นแฟ้น ทุกคนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้อย่างแท้จริง ความพยายามตลอดหลายปีของสมาคมแบดมินตันไทยที่ลงทุนพัฒนาเยาวชนและระบบการฝึกซ้อมได้ผลตอบแทนอย่างงดงาม นี่คือผลลัพธ์ขององค์การสร้างรากฐานที่มั่นคง และพิสูจน์ให้เห็นว่าความตั้งใจและความมีวินัยสามารถพาชาติเล็กๆก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของเอเชียได้ ภาพของนักกีฬาไทยยืนบนโพเดียมพร้อมธงชาติและเสียงเพลงชาติที่บรรเลงในสนาม ทำให้แฟนๆ หลายคนถึงกับน้ำตาคลอเพราะมันไม่ใช่แค่การชนะในเกมกีฬา แต่คือการแสดงออกถึงศักดิ์ศรีความสามารถและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศ ความสำเร็จครั้งนี้ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในสื่อระดับโลก จนถึงขั้นที่เว็บไซต์ต่างประเทศอย่าง อี เอส พี เอ็น Asia และ Badminton Planet พาดหัวข่าวว่า Thailand's Golden Era Begin หรือยุคทองของแบดมินตันไทยได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หลังจากการคว้าแชมป์มีรายงานว่าแฟนคลับในหลายประเทศเริ่มหันมาสนใจติดตามนักแบดมินตันไทยมากขึ้น โดยเฉพาะในญี่ปุ่นและเกาหลีที่แฟนๆต่างพากันค้นชื่อของนักกีฬาไทยในโซเชียลมีเดียเพื่อเข้าไปติดตามผลงานอย่างใกล้ชิด ขณะที่สื่อจากอินเดียก็วิเคราะห์ว่าความสำเร็จของไทยเกิดจากระบบการพัฒนาเยาวชนที่ดีและความเข้าใจในเกมอย่างลึกซึ้ง ไทยไม่ใช่ทีมที่มีร่างกายใหญ่โต แต่พวกเขามีมันสมองและกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม นักวิเคราะห์ชาวอินเดียกล่าว สิ่งที่น่าชื่นชมอีกอย่างคือท่าทีของนักกีฬาไทยหลังจบการแข่งขัน แม้จะคว้าแชมป์ได้แต่ทุกคนยังคงถ่อมตัวและให้เกียรติคู่แข่งทุกทีม พวกเขาเดินไปจับมือและขอบคุณฝ่ายตรงข้ามด้วยรอยยิ้ม ความอ่อนน้อมถ่อมตนเช่นนี้ทำให้แฟนต่างชาติยิ่งรักและเคารพมากขึ้น จอนามีแฟนเกาหลีคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาได้แชมป์ เพราะพวกเขามีทั้งฝีมือและหัวใจที่สวยงาม ชัยชนะของไทยในครั้งนี้ไม่ได้เพียงยกระดับวงการกีฬา แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วประเทศให้กล้าฝันและลงมือทำ ความสำเร็จของนักกีฬาเหล่านี้พิสูจน์ว่าแม้ประเทศไทยจะเป็นประเทศเล็ก แต่ถ้ามีความพยายามและความสามัคคี ก็สามารถยืนเคียงข้างชาติใหญ่ๆได้อย่างภาคภูมิใจเสียงชื่นชมจากทั่วเอเชียยังคงหลั่งไหลไม่หยุด และมีการคาดการณ์ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แบดมินตันไทยจะกลายเป็นกำลังหลักของเวทีระดับโลกแน่นอน สุดท้ายแล้วคำพูดจากกัปตันทีมไทยหลังรับรางวัลยังคงตราตรึงใจแฟนๆทั่วเอเชีย เราชนะได้เพราะเราสู้ด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่แรงกาย คำพูดสั้นๆแต่มีพลังนี้สะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณนักสู้ที่แท้จริงของคนไทย มันคือความภูมิใจที่ไม่อาจวัดได้ด้วยคะแนนหรือถ้วยรางวัล แต่คือความรู้สึกที่คนไทยทุกคนได้ร่วมกันสร้างขึ้นในประวัติศาสตร์แบดมินตันเอเชียครั้งนี้ ทั่วเอเชียต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือยุคทองของไทย ไม่เพียงเพราะชัยชนะในสนามแต่เพราะหัวใจที่ยิ่งใหญ่ความมุ่งมั่นและความรักในกีฬาที่เปี่ยมไปด้วยพลัง ความสำเร็จนี้จะกลายเป็นแรงผลักดันให้ทีมไทยเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างตำนานใหม่ในเวทีโลกและทำให้ชื่อของประเทศไทยส่องประกายในโลกแบดมินตันตลอดไป